รายการครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับอยู่ที่บุรีรัมย์ครับ
เอาละครับยกนี้นะครับปล่อยตัวออกมาทางด้านของโชคพันล้านนะครับก็เดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับมีหมัดจิ้มลำตัวไปนะครับแต่ว่าเพชรศิลานี่ดูไม่มีตกใจอยู่แล้วรุ่นน้องก็จริงแต่แข้งซ้ายนี่เร็วครับเนียนตาครับมาดูการชิงจังหวะออกแข้งกันครับยกนี้
อ้าว เพชรศิลาแดงน้ำเงินโชคพันล้าน ร้อยสิบห้านะครับ ในรุ่นจูเนียร์แบนตัม หรือว่าซูเปอร์ฟลายเวท มาตอนเป็นด้วยนะครับโชคพันล้านขยับไปตรงไหนก็ใกล้หายใจไปเรื่อยโอ้หยอกหยอกมาทีนึงก่อน
เอาละครับ เอาละครับ เริ่มเล่นของแรงกันแล้วนะครับยกนี้ยกสองถีบนำทางมาก่อนครับโชคพันล้าน ชื่อเดิมคือปังตอพอหลักบุญนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโชคเพิงฤทธิ์แล้วก็เปลี่ยนอีกครั้งมาเป็นโชคพันล้านแหมพอเปลี่ยนเป็นโชคพันล้านนี่ยังยังไม่แพ้ใครเลยครับสี่ห้าไฟหลัง
เรียกว่าฟอร์มการชกนั้นสดทั้งคู่เลยนะครับมวยคู่นี้ระยะหลังนี่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นด้วยกันทั้งคู่ มาดูกันนะครับว่าทางด้านของเพชรศิลาซึ่งเป็น หนึ่งในสิบนักชกที่เข้าข่ายนะครับจะได้นักมวยดีเด่นของการกีฬาแห่งประเทศไทยวันนี้จะเก็บชัยชนะได้อีกไฟหรือเปล่านะครับเพราะว่าทางด้านของโชคพันล้านนี่รุ่นพี่เอาละครับตอนนี้จะปล้ำในแล้วนะครับอาชีพถนัดมาดูการไล่แขนของเพชรศิลานะครับเรียกว่าไม่ยอมเหมือนกันโอ้โหเอาละครับอย่างนี้สนุกแน่ครับ
นี่แหละครับในสายของเพชรยินดีนะครับออกคู่มวยมาแต่ละไฟแต่ละไฟแต่ละครั้งนะครับโอ้โห ดูดีตลอดเลยทีเดียว ไม่ยอมให้หลุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประธานบริษัทเสียเนา แล้วก็ที่ปรึกษานะครับเสียแบนคุณชัยรัตน์วชิรรัตนวงศ์แล้วก็โปรโมเตอร์นะครับหนุ่มโบ๊ทนี่ณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์แล้วก็โปรโมเตอร์โกอินเตอร์คุณปิยรัตน์วชิรรัตนวงศ์ด้วยครับ
สโลแกนของทีมงานเพชรยินดีครับอยากดูคู่ไหนต้องได้ดูครับถ้าไม่ไกลเกินฝันครับ ก็สามารถ inbox ไปบอกหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชกันได้นะครับแล้วก็แฟนเพจของเพชรยินดี muaythai ครับ อยากดูคู่นี้จัดให้หน่อยครับก็จัดเลยครับคู่นี้ต่างศึกต่างสาย โชคพันล้านครับหรือโชคเพิงฤทธิ์ถีบมาก่อน รูปร่างใกล้กันมากครับ
เรียกว่า เรียกว่าจังหวะ นี้นะครับชิงจังหวะออกแข้งกันก่อนนะครับโดยเฉพาะทางด้านของเพชรศิลาสายนั้นจัดจ้านนะครับแต่ว่าวงในนี่ดูจะเสียเปรียบทางด้านของโชคพันล้านนะครับนักชกรุ่นพี่ตอนนี้ก็เดินเบียดเดินขู่เลยนะครับมีหมัดนำไปก่อน
สนั่นเมืองครับเราก็ยังอยู่กันที่เขากระโดงสเตเดียมนะครับมุมแดงนี่ เพชรศิลาครับน้ำเงินโชคพันล้านครับร้อยสิบห้าใครคือเบอร์หนึ่งในประเทศไทยครับ
เอาละครับยกนี้ปล่อยตัวออกมาทางด้านของโชคพันล้านนะครับพยายามจะเร่งเกมเบียดปล้ำในตีเข่า แต่ว่ามาโดนเตะตัดล่างนี่ล้มไปก่อนเอาแล้วครับจะเอาคืนบ้างแล้วครับตอนนี้ทางด้านของโชคพันล้านแล้วก็มาเดินเร็วนะครับวงในโอ้มีศอกด้วยมาแข้งซ้ายดูครับโต้กันมาจังหวะตอนนี้ต่างฝ่ายต่างชิงจังหวะออกกันนะครับเรียกว่าออกอาวุธทันกันจริงๆคู่นี้
มาคู่นี้เหมาะเหม็งเลยอ่ะเหมาะเหม็งจริงๆเพชรศิลาแดงนะครับน้ำเงินโชคพันล้านอย่ากระพริบตานะอย่าไปไหนนะเออคู่นี้ดูดีจริงๆนะครับพลาดทีเดียวนี่ไปเลยนะครับฝ่ายแดงเพชรศิลาน้ำเงินโชคพันล้าน
อ่ะวัดกันแล้วนะครับนอกกับในครับเพชรศิลานี่แน่นอนครับซ้ายโชคพันล้านต้องติดตัวต้องปล้ำให้ได้ต้องตีให้ได้ครับอ้าวบิดบิดล้มไหมอ้าวล็อกในได้ขวางไว้แหมมีขวางแล้วแทงด้วยนะครับเอาตีมาครับโชคพันล้านหรือปังตอครับตอนนี้พันงูเหลือมแล้วครับโชคพันล้านเหลือยัดเข้าไปเกี่ยวหักไหมแหมไม่ล้มด้วยครับ
โอ้โหพยายามโอ้ยโดนศอกเอาแล้วครับทำท่าซึมทำท่าสุดไปแล้วครับตอนนี้ทางด้านของโชคพันล้านนะครับหรือว่าเดินเข้ามานี่โดนศอกซ้ายนะครับของเพชรศิลาเอาละครับแต่ว่าตอนนี้ดูว่าจะเริ่มฟื้นนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าโอ้โหเอาละครับมีตื่นเต้นให้เห็นกันแล้วครับ
นี่แหละเพชรศิลาแดงโชคพันล้านน้ำเงินอวดได้เลยคู่นี้ไม่ไม่รอแล้วไม่รอไม่ไม่รอลุยเลยโชคพันล้านลุยเพชรศิลาเอาเชิงออกอย่าหมดนะอย่าหมดนะอย่าโดนล็อกนะ
อ้าวตีได้ไหมตีได้ไหมขึ้นคอได้ไหมครับมาพยายามจะกดแขนไว้ก่อนครับเพชรศิลาใกล้เชือกกรรมการชุมพลดึงมากลางเวทีครับ
เอาละครับตอนนี้เบียดเร็วขึ้นแล้วนะครับโอ้โหแข้งซ้ายมาครับตอนนี้จังหวะจับปล้ำในตีเข่านะครับของโชคพันล้านทำไม่ถนัดนี่ต้องแยกก่อนนะครับยังคงเดินตลอดครับโชคพันล้านไม่สนแล้วครับไม่ยอมอยู่ห่างพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าโอ้โหหลักเหลี่ยมวันนี้แก้เกมมาดีเหมือนกันนะครับทางด้านของเพชรศิลา
เอานอกนอกกันไหนฟัดอย่างเดียวเอาโชคพันล้านลุยอย่างเดียวนะครับเจ็บแล้วเจ็บแล้วเอาเพชรศิลาเอาต้องกันให้ดีต้องกันให้ดีสะใจเอาหมดยกก่อนเดี๋ยวมาต่อ
เอาละครับตามกันต่อครับในยกที่สี่เพชรศิลากับโชคพันล้านครับใครคือเบอร์หนึ่งร้อยสิบห้าครับ
เอาละครับยกนี้นี่น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วนะครับเร่งตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับทางด้านของโชคพันล้านโอ้โหแต่ว่ามาโดนเหลี่ยมหักนะครับของเพชรศิลาวงนอกดูครับเรียกว่าตั้งเอาไว้นะครับออกแข้งนี่แหละครับออกแข้งสวยๆพยายามจะเกี่ยวมาดูโอ้ยโดนศอกลูกนี้ครับโอ้ยนี่แหละครับศอกดักครับ
โอ้ย
โอ้โหแกแก้เกมมาดีมากเลยใครจะคาดคิดเนี่ยโอ้โหปักศอกเต็มๆเลยนะครับเต็มกระโดงเลยกระโดงหน้ากระโดงโอ้โหบริเวณใบหน้านะครับแกแก้มาดีมากเลยเพชรศิลานะครับว.อุรชานะครับในน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าก็ชนะโชคพันล้านนะครับโอ้โหพอหลักบุญดูดิดูนะครับโอ้โหชุมพล